ครับเมื่อวันที่สอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็ มีงานประจำปีของวัดหนองปรือครับตำบล บ้านหนองปรือใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากครับ พูดถึง พูดถึงงานประจำปีก็มีจัดทุกปีนะที่ บ้านหนองปรือใต้หรือวัดหนองปรือนะฮะ ก็สนุกครับ มี งานประจำปีทุกปีก็ จัดแบบ สนุกสนุกแล้วก็ มีทุกปีครับที่ วัดหนองปรือครับ เดี๋ยวไปชมครับ ก็สนับสนุนโดยครับร้านแหล่งรวมนะครับทั้งขายทั้งซ่อมนะครับ ครับก็สนับสนุนโดยร้านแหล่งรวมนะครับทั้งขายทั้งซ่อมในตำบลบ้านหนองปะใต้อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับเราทั้งขายทั้งซ่อมและขายสินค้าในเพจด้วยนะครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับสนใจก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับหรือโทรศัพท์นะครับศูนย์แปดหกครับเจ็ดสามแปด สามห้าศูนย์สี่ อย่างนี้เลยครับ สวัสดีครับ